สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวสไลม์สีมุกอีกแล้ว3สีเลยวันนี้ ก็คือวันจันทร์ คลิปที่แล้วก็รีวิวสีดำกับสีม่วงไปแต่เป็นสีมุกหมดเลยนะคะ ก็วันนี้ก็มาถึงตาของ สีแดง แดงนี่คือเนื้อดีมาก อยากจะบอกให้ดู นี่ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เล่นสีมันอาจจะตกตะกอนได้สีมันอาจจะตกตะกอนอะไรประมาณนี้ เรามาเล่นกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาสีข้างล่างให้ดูนะคะ สีข้างล่างแบบสีมีประกายมาก ไม่ติดมือนะคะ สีอื่นนี่ไม่อยากแผ่บางให้ดูตรงนี้จะแผ่บางให้ดูที่อื่นอะไรประมาณนี้นะคะ แผ่บาง ตอนนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ ถ้าเสียงแบบไม่ค่อยชัด หรือว่าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยแต่ว่าเรื่องเสียงเบานี่คือ เราเสียงเบาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าพูดไม่ชัดหรือว่ามี <coughs> อะไรประมาณนี้ก็ขออภัยด้วย เราก็จะลองมาจิ้ม มองไม่ค่อยเห็นสลามตอนจิ้มเท่าไหร่เลยเนาะ เสียงจิ้มก็ ฟิน มากๆเลย ชม แผ่ไว้บางมาก บางมากเลย โอ้ เคยเห็นสลามที่ไหนแผ่ได้บางขนาดนี้เนี่ย บางมากเลย เป็นมุกมา นี่แผ่ของจริงวันนี้ นี่ก็แผ่ได้บางเหมือนกัน อุ้ย ใสมาก อ้าว มาแผ่อีกทีนะ ใสมากๆเลย ใสแล้วก็บางข้างนอกนี่เป็นสีแดงหมดเลยแต่ข้างตรงนี้ใสมาก เนี่ยเอามือทะลุเข้าไปได้เลย เนี่ย โอเค วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนกับสไลม์สีเแดงมุก นะคะ เนี่ยขอลาไปก่อน เดี๋ยวขอตัวไปเล่นสไลม์ก่อนนะ บ๊ายบาย